อันนี้พัดลมตัวนี้ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แหล่งกำเนิด มาจาก อินเวอร์เตอร์ สามร้อย วัตต์นะ อ่า อ่า ผ่าน capacitor สิบสอง โวลต์ มาจากแผงโซล่าเซลล์ นะบนหลังคา อ่า สี่ สี่ร้อยสิบ วัตต์ นะ แต่ปัญหาของมันคือ กระแสสูญเสียเยอะมาก มัน มันจะเปิดได้ประมาณ สิบ กว่านาทีแล้วแต่แบตเนาะ ถ้าแบตมันเต็มที่อาจจะเปิดได้เป็นชั่วโมง เนี่ย แล้ว อ่า ไฟโวลต์จาก สิบสอง โวลต์ สิบสาม โวลต์กว่าเนี่ย มันจะลดลงเหลือประมาณ สิบจุดห้า โวลต์ แล้วตัว อ่า อินเวอร์เตอร์ สามร้อย วัตต์นี้มันจะร้อง คือแบตมันไม่พอ คือสรุปว่าถ้าเราเปิดแปลง แปลงไฟ แปลงไฟจาก โซล่าเซลล์ชาร์จโซล่าเซลล์เข้า แบตเตอรี่เข้า capacitor เสร็จปุ๊บ แล้วแปลงมาเป็นกระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย มันจะมีการสูญเสียเยอะมาก เพราะมัน มันพลังงานแล้วมันไม่เพียงพอแค่พัดลมตัวเดียวเนี่ย ถ้าเปิดทั้งวันเนี่ย มันจะไม่พอ มันจะโซล่าเซลล์มันจะให้พลังงานไม่ทัน แต่อันนี้กลับกัน อันนี้ สิบ วัตต์ ปึ๊บ ลงมาเข้าแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ จ่ายให้ พัดลม พัดลม DC เป็นพัดลมกระแสตรง แผง สิบ วัตต์ เปิดทั้งวัน ได้ไม่มีปัญหา เพราะว่ามันกินกระแสน้อย เพราะว่ามันไม่มีการ การแปลงจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับ คือถ้าคนใช้โซลาร์เซลล์เนาะ เลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าให้ถูกประเภทเนี่ย พลังงานมันจะเหลือ เอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเนี่ย เดี๋ยวต่อไปตัวเนี้ยพัดลมตัวเนี้ย เราก็เปลี่ยนเป็น พัดลม สิบสอง โวลต์ แล้วไม่ต้องใช้อินเวอร์เตอร์เลย แม้กระทั่งต่อไปเราถ้าใช้แอร์ แอร์ที่เป็นกระแสตรงใช่ไหม ไม่ต้องใช้แอร์ แอร์ไฟบ้าน เป็นแอร์ เป็นแอร์กระแสตรงเนี่ย เป็น DC เนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นต้องใช้แผงเป็น อ่า เป็นสิบแผงแบบคนอื่น ใช้แผงน้อยก็เพียงพอ เพราะว่า มัน มันใช้ของถูกประเภทไง คือมันได้ประสิทธิภาพสูงสุดไง แต่การที่เราเอาแผงมาติดแผง สิบ ยี่สิบ แผงเพื่อไปใช้ไฟแบบ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ย มาแปลงไฟใช้โดยตรงเนี่ย มันมีการสูญเสียเยอะ เมื่อมีการสูญเสียเยอะเราจะมองว่า อุ๊ย มันลงทุนเยอะ เพราะว่ามันต้องใช้แผงเยอะ ใช้แบตเตอรี่เยอะ ใช้ตัวเก็บประจุเยอะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเลือกใช้ เครื่องใช้ไฟฟ้าให้มันถูกประเภทนะ แหล่งกำเนิดเรามันเป็นกระแสตรงนะ เป็น DC เนี่ย เราควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าที่มันเป็น DC ถ้าเราหาได้นี่จบ ลดต้นทุนได้เยอะระยะยาวเนี่ยคุ้มมากๆนะ ควรเลือกใช้ให้ถูกประเภท โอเคครับ สวัสดีครับ